ในปีนั้น นางเคยได้ยินเสียงร่ำไห้ของสาวงามในยามวิกาล นี่พวกเราเป็นตัวอะไรกัน ฝ่าบาทไม่เคยพลิกป้ายหรือมีรับสั่งเรียกให้พวกเราเข้าไปปรนนิบัติรับใช้เลย หากไม่ให้เราออกไปจากวัง ต่อให้เราได้รับความได้รับความนิยมชมชอบจากฝ่าบาทจะมีประโยชน์อะไร เจ้าอย่าได้ร่ำไห้ไปเลย บางทีอาจจะมีสักวันหนึ่ง พวกเราอดทนรอจนถึงตอนนั้นก็คงจะดีขึ้น อดทนจนถึงตอนนั้นแล้วจะมีประโยชน์อะไร ซือเจีย เป็นที่โปรดปรานของยูเฉียนเพียงใด ผลลัพธ์ก็ไม่ต่างอะไรจากมดตัวเล็กตัวหนึ่ง แถมยังทำให้ฝ่าบาทขุ่นเคือง ถูกส่งตัวไปอยู่ที่โรงซักเพียงครึ่งเดือนก็ถูกทรมานจนนี้สภาพไม่เหมือนคน ความโปรดปรานที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็เป็นเหมือนกับแจกแหนที่ไม่มีรากยึดเหนี่ยวอะไรไว้เลย เมื่อใดจะสิ้นสุดเสียที มองเห็นจุดจบของสาวงามทั้งหลายที่ถูกเบื่อหน่าย ฝ่าบาทอย่าทิ้งหม่อมฉันไปนะเพคะ อย่าคิดที่จะแสร้งทำเป็นหลีกเลี่ยงการเป็นที่โปรดปราน หากฝ่าบาทสังเกตเห็นการเล่นละครตบตาของเจ้าแล้ว พระองค์ก็จะทรงเบื่อหน่ายแล้วทิ้งไป ความคิดโง่ๆของเจ้าจะทำให้ตระกูลเซินต้องเดือดร้อน ผู้ใดที่ถูกฝ่าบาทเบื่อหน่าย ไม่เคยมีจุดจบที่ดี นางไม่มีทางที่จะย้อนกลับแล้ว ทำได้เพียงวิเคราะห์ความคิดของเขา ศึกษางานอดิเรกของเขา พยายามทำให้เขาโปรดปราน ทุ่มเทกำลังและสติปัญญาแสดงละครเป็นดอกไม้ขาวบริสุทธิ์ไร้พิษภัย ใช้ชีวิตให้แตกต่างกับผู้อื่นโดยสิ้นเชิง นางคือ นางคิดว่าจะทนเช่นนี้ไปจนเขาสิ้นพระชนม์ เพื่อขอความเมตตาให้ได้รับโอกาสออกจากวัง แต่คาดไม่ถึงว่าแสดงไปแสดงมาจะกลายมาเป็นฮองเฮาได้ ตำหนักฉางซิงแห่งนี้มีผู้คนมากมาย ข้าไม่ควรเรียกหาเพียงเจ้าเท่านั้น ขอให้ท่านหญิงมีเมตตาต่อข้า ในตอนนั้นข้าก็เป็นเช่นเดียวกับเจ้า ไม่ได้เต็มใจอยากจะเข้าวังตระกูลเซินแต่ไหนแต่ไรมา ก็ไม่เคยหนุนหลังข้าเลย หากข้าสงสารเจ้า และในตอนนั้นมีใครมาสงสารข้าบ้าง จักรพรรดิองค์ก่อนอย่างไรพะยะค่ะ ถึงแม้ว่าตระกูลเซินจะเฉยชาต่อท่านหญิง แต่ท่านก็เป็นที่โปรดปรานเหนือทั้งหกตำหนัก จักรพรรดิองค์ก่อนทรงดีต่อท่านหญิงมาอย่างมาก ดูเหมือนข่าวคราวที่ดีพวกนี้จะแพร่ออกไปไม่น้อยเลยนะ แม้กระทั่งเจ้าเองก็ได้ยินข่าวนี้ กระหม่อมบังอาจหวังปฏิบัติต่อท่านหญิงด้วยใจที่ซื่อสัตย์หวังเพียงเพื่อให้ท่านหญิงทรงเมตตา ไม่ผิด จักรพรรดิองค์ก่อนโปรดปรานในตัวข้าอย่างยิ่ง ก่อนจะสวรรคตยังไม่ลืมที่จะจัดการหาทางหนีทีไล่ให้ข้า ที่ข้ายังยืนหยัดอยู่ได้ในตอนนี้เพราะมีนายทหารม้าเชียงและราชเลขาฉินคอยสนับสนุนอยู่ ในยามนี้ข้ารุ่งโรจน์เหนือมหาสมุทรทั้งสี่ มิมีผู้ใดที่ไม่นับถือใจข้าที่ทนรอจนเห็นฟ้าหลังฝนได้ เจ้าอยากให้ข้าเมตตาเจ้าเฉกเช่นจักรพรรดิองค์ก่อนเช่นนั้นก็ย่อมได้ ทว่าในยามนั้นข้าเองไม่เคยได้มีโอกาสในการเลือกเลย ยามนี้ข้ายินดีที่จะให้โอกาสเจ้า ขอเพียงยามนี้เจ้ายอมเอ่ยปาก ข้าจะถ่ายทอดคำสั่งออกไป ปล่อยให้เจ้าได้ออกจากวังและไม่ถือสาหาความกับอดีตที่ผ่านมา หากพลาดโอกาสในครานี้ เจ้าจะต้องอยู่ในวังกับข้าจนกว่าข้าจะเบื่อหน่าย ข้าจะให้โอกาสเจ้าเพียงครั้งเดียว เจ้าจะเลือกแบบใด